บ้านบนดอยริชชี่ อรเณศ คำพูดนั้นจะฝังใจตลอดชีวิต น้ำตานองฝังใจคำพูดนั้นตลอดชีวิต เปิดบ้านบนดอยริชชี่ อรเณศถูกว่าเป็นนางเอกเรื่องมากจนถอนตัวจากละคร ริชชี่ อรเณศ ดีคาบาเลส นางเอกจากเรื่องซ่อนเงารักจากทางช่อง 3 หลังเกิดประเด็นดราม่าเป็นนางเอกเรื่องเยอะจนต้องมีการปรับเปลี่ยนตัว ปมร้อนดังกล่าวถูกขยี้ด้วยพิธีกรฝีปากแซบมาอรนภา ที่ได้ออกมาแฉความเรื่องเยอะ และข้อความที่ตอบกลับชาวเน็ต โดยระบุในทำนองที่ว่าอย่าให้พูดเยอะ เพราะไม่อย่างนั้นนางเอกจะได้กลับดอย เรื่องราวดังกล่าวทำให้ริชชี่ถึงกับเอ่ยปากว่าไม่เป็นไร พี่มาไม่ต้องขอโทษหนู แต่บ้านบนดอยหนูสวยมากนะคะ จากประโยคคำพูดของริชชี่ที่บอกว่าบ้านบนดอยสวยมากทำให้หลายคนถึงกับอยากที่จะไปเยี่ยมเยียนบ้านเกิด ดอยปู่มื่น จังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้ริชชี่เคยบอกว่าครอบครัวปลูกไร่ชาและทำธุรกิจโฮมสเตย์ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเร็วๆนี้นางเอกสวยสาวแบ๊วกำลังจะเป็นเจ้าของธุรกิจชาออร์แกนิกเป็นแบรนด์ของตัวเอง โดยเธอบอกว่าเป็นการเพิ่มตลาดให้ชาวบ้านมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น บอกเลยว่าบ้านบนดอยของริชชี่สวยงามมากและน่าไปเที่ยวสุดๆไปเลย ทั้งนี้จากประวัติของนางเอกริชชี่ อรเณศเป็นนางเอกลูกครึ่งผสมหลายเชื้อชาติ และมีเชื้อสาย ชาวเขาเผ่าลาฮู เกิดและเติบโตอยู่บนดอยปู่หมื่นจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่ม้าอรนภาเพื่อนสนิทไก่วรายุทธจะออกมาเผยในรายการทีวีรายการหนึ่งว่า รู้จากปากพี่ไก่มาว่ามันมีเหตุ เพราะคนทำมาดีขนาดนี้ไม่น่าเปลี่ยน แต่มีเรื่องต้องให้เปลี่ยน จนเกิดกระแสดราม่าและมีคนตั้งแฮชแท็ก #SaveRichie ตามมา แต่สุดท้ายม้าอรนภาก็โดนปลดออกจากทุกๆรายการจนไม่มีที่ยืนในวงการบันเทิงอีกครั้ง และริชชี่ก็กลับมายิ้มได้อีกครั้ง เพราะมีหวานใจที่คอยเคียงข้างดูแลกันเป็นอย่างดี